สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวสามนอยสามฮานอยวันที่แปดเดือนเจ็ด แปดเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยนะครับผมนะ เมื่อวานนี้ผมให้เจ็ดนะเจ็ดมาหมดเลย มาหมดเลยเนาะมาตั้งแต่ฮานอยพิเศษเลยนะ พิเศษนี่เหมือนเหมือนจะเข้าเป็นตัวกันเนาะเจ็ดหกนะ เจ็ดหกตรงๆเลยพิเศษ ปกติกับ วี ไอ พี นะเจ็ดสามนะออกเหมือนกันเลย ออกออกเจ็ดสามเหมือนกันนะสองนอยนี้นะ อ่ะก็เน้นให้ถูกรอบนะครับผม เน้นปกติกับ วี ไอ พี เนาะก็ มาหมดทั้งสามนอยเลย อ่ะมาตามกันต่อเลยครับผมสูตรนี้ก็ ขอให้เข้าแบบต่อเนื่องนะ อ่าขอให้เข้ายาวๆเลย ขอให้ได้ทุกวันนะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผม หวยฮานอยเม็ดเดียววันนี้เด่น สามฮานอยวันนี้ผมให้สองนะ เอ่อสองนะครับผมก็จะมีสอง ศูนย์ สองเก้า สองแปด สองหก สองห้าสองสี่ อ่ะกันนะครับผมสองสามแล้วก็สองหนึ่ง ไม่มีแต่สองเจ็ดกับสองสองนะ อ่ะสามนอยวันนี้ครับผมก็ ขอให้สองมานะขอให้สองมา ตัวเน้นนะครับก็จะมีสองเก้าครับผม สองแปดสองหกแล้วก็สองห้า สองเก้าสองแปดสองหกสองห้านะครับผมพิเศษนะผมเน้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วี ไอ พี ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะวันนี้เน้นเป็น พิเศษนะครับพิเศษกับปกติ พิเศษกับปกติเนาะอ่ะก็ ขอให้มีสองมาละกัน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ